And we sound like Gucci, Gucci, Louis, Louis, Fendi, Fendi, Prada. Them basic bitches wear that shit, so I don't.
สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ช่อง bmslot นะคะทุกคนค่ะ โอเคค่ะ วันนี้เราจะมาเล่นเว็บ TCLWiN นะคะทุกคนค่ะ วันนี้เราจะไปเล่นเกม WILD WEST GOLD นะคะ ในอำเภออีกแล้ว ในอำเภอของเรานะคะทุกคนค่ะ โอเคค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดติดตามกดแชร์ให้กับช่อง bmslot ด้วยนะคะ โอเคนะคะทุกคนค่ะ เราจะกดไปหนึ่งรอบนะคะ นี่นะคะทุกคน เราจะซื้อ free spin ไปในราคา 1,200 นะคะทุกคนค่ะ ไปจ้า Scatter นะคะ กับยอดเดิมนะคะ ทุนเดิมนะคะ เอามาต่อยอดกับเกม WILD WEST GOLD นะคะ ในอำเภอของเรานั่นเอง โอเคค่ะทุกคน 8 รอบเหมือนเดิมนะจ้า เดี๋ยวเราไปลุ้นกันเลย ดาว ดาวมาแล้ว ดาว ดาวมาอีก ดาวไม่มานะคะ ไว้ก็ไม่ตกมาเลย <laughs> ไม่ได้นะคะทุกคนค่ะ ไว้ก็ไม่ตกนะคะ ไว้ไม่ตกมาอีกแล้ว ทำไมไว้ไม่ตกมา ดาว ดาวมาแล้วนะคะทุกคนค่ะ ได้เพิ่มอีก4รอบนะคะทุกคนค่ะ ไว้ไม่ตกเลยอะรอบนี้ ไปจ้า ไว้ไม่ตกมาเหมือนเดิม ก็ยังไม่ตกมานะคะทุกคนค่ะ นี่ตกมาแล้วคูณ2มาตกช่วงสุดท้ายนะคะทุกคนค่ะ ดาวมาแล้วดาว ดาวอีก ดาวไม่มา ดาวมาแล้วนะคะทุกคนค่ะ มาอีกรอบไม่มานะคะ เพิ่มนะคะ เพิ่มอีก4รอบนะคะ ฟรี4รอบ ไปต่อจ้า ไว้ไม่ลงมาให้เราเลยนะคะทุกคนค่ะ ตกมาแค่ตัวเดียวเอง นี่ไว้คูณ3มาแล้วนะคะทุกคน แต่ว่ามาช่วงสุดท้ายพอดีนะคะทุกคนค่ะ รอบนี้นะคะ ขาดทุนล้วนๆเลยค่ะทุกคน ได้มา120นะคะทุกคนค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะเพิ่ม free spin ไปในราคา 2,000 นะคะทุกคน กดซื้อไปเลย Free spin 8 รอบนะคะทุกคนค่ะ ไปจ้าไม่ได้อะไรเลย ก็ไม่ได้อะไรเลยนะคะทุกคน ดาว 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 ไม่ดาวนะคะ ช่อง3ดาวไม่มาเลย ช่อง4ก็ไม่มา ช่องที่5มาหรือเปล่า ไม่มานะคะทุกคนค่ะ ไปต่อจ้า นี่ดาวมาอีกแล้ว ไว้ก็ไม่ตก ไม่มีตัวคูณเลย ตัวคูณไม่ตกเลยอะทุกคน ไว้ไม่ตกลงมาให้เราเลยอะ ดาว ดาว ไม่มานะคะทุกคนค่ะ อีก2รอบสุดท้ายค่ะ ไว้ตกลงมาแล้วนะคะทุกคน คูณ2นะคะ ดาวมาอีกแล้ว คูณ3มาแล้วนะคะทุกคน ดาว ดาวไม่มา ไม่มาเหมือนเดิมค่ะทุกคนค่ะ ไปต่อจ้า ไว้คูณ3มาในช่วงสุดท้ายนะคะทุกคน ขาดทุนอีกแล้วนะคะทุกคนคะ เราไม่ยอมแพ้หรอก แต่ว่าอีกรอบสุดท้ายนะคะทุกคนคะ เราจะซื้อไปในราคา 1,800 นะคะทุกคนคะ รอบสุดท้ายแล้ว กับนายอำเภอของเรา ไว้ตกลงมาแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ คูณ2แล้วนะคะ ดาวนะคะ ลุ้นดาวนะคะ ตกหรือเปล่า ไม่ตกนะคะ ช่องที่5ต้องตกแล้วแหละ ไม่ตกเหมือนเดิมค่ะ ทุกคนค่ะ มาให้รุ้นเฉยๆนะคะ ดาว ไม่ดาวก็ไว้เหอะ ขอละ ไม่มานะคะ ช่องที่5ก็ไม่มาเหมือนเดิมนะคะ ทุกคนค่ะ ไว้คูณ3มาแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ ดาวนะคะ ลุ้นดาวจะได้หรือเปล่า ไม่ได้เหมือนเดิมจ้าเหลืออีก3รอบนะคะ ทุกคนค่ะ ไปจ้า ไว้คูณ2มาแล้วนะคะทุกคน614แล้ว ไปต่อเลย279 บาทนะคะทุกคน ยังขาดทุนอยู่อ้อนี่ได้เพิ่มมาอีก4รอบนะคะทุกคน เราซื้อ free spin ไป 1,800 นะคะทุกคน นี่ 499 นะคะทุกคน ไปจ้า ไว้คูณ 5 ก็มาแล้วนะคะทุกคน เมกานะคะ 621 บาทนะคะ 2,000 แล้วนะคะทุกคนค่ะ นี่เป็นไงล่ะ ไปจ้า 296 บาทนะคะทุกคนค่ะ รอบสุดท้ายแล้ว 300 บาทนะคะ ได้มา 2,734 บาทนะคะทุกคนค่ะ โอเคค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดติดตามให้กับช่อง bmslot ด้วยนะคะทุกคนค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวยอดที่เหลือ เดี๋ยวเราจะไปต่อทุนอื่นๆนะคะทุกคนค่ะ ต่อยอดไม่ใช่ต่อทุน เอาทุนเดิม ไปต่อยอดนะคะทุกคนค่ะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ